สวัสดีครับ วันนี้เรามา เล่นเกมแนวใช้สมองกันดีกว่า ไม่รู้ว่ามันจริงจังแค่ไหนนะ เรามาดูกันว่ามันจะจริงจังแค่ไหน คือไม่รู้ว่ามันจะแบบคำถามแบบกวน หรือแบบคำถามแบบจริงจัง อันดับแรกเราเล่นแบบจริงจังก่อนปะถ้าจริงจังก็คิดว่าน่าใส่ดำปะ ส่วนสูงสุดน่าสีทอง กวนตีน โอเค ไม่ได้ฝึกสมองแล้ว ผมไม่ได้กำลังพูดถึงคาราเต้ ความสูงนั้นสำคัญ สวัสดีผมชื่อไบอัน ยินดีที่ได้รู้จักกับคุณ กดไลค์ คำถามนี้ใช้ได้อยู่นะ กดไลค์ให้แล้วกัน โอเค ต่อไป ด่านต่อไปเลย สมองมา ปึ๊บ ด่านต่อไป ประกอบปริศนาเข้าด้วยกันอันนี้ไม่ยาก ต่อจิ๊กซอว์ง่ายๆ เอา เอา อ๋อ งั้นต่อนี้ อันนี้ง่ายอยู่นะ เดี๋ยวผม ไปดูโฆษณาให้มันไม่มีโฆษณาก่อนดีกว่า ไม่งั้นมันจะ นานจัด อ้าว ไม่ได้แฮะ ก็คือถ้าอยากปิดโฆษณาคือต้องใช้เงิน งั้นผมลองไปปิดเน็ตแล้วกันง่ายๆ มาแล้ว รอบนี้แบบใช้แรงกว่าเดิม เพราะไม่มี โฆษณาจะไปเล่นเกมอื่นเฉย นี่เล่นตามด่านไป ระดับ3 โอ้ ต่อจิ๊กซอว์ โอ้ ง่ายมาก นี่อ่ะ แค่เนี้ย ง่ายไปเปล่า ผมรักตัวต่อจิ๊กซอว์หวังว่าคุณจะพร้อมสำหรับเล่ห์เหลี่ยมนะ หมายถึงด่านต่อไปคุณจะเกรียนแล้วเหรอ อ๋อ มันดูวีโอแล้วรับ ผม อ๋อ เลยเข้าใจแล้ว ใครเป็นคนโกหก คุณถูกรับมาเลี้ยง แต่ไม่ใช่คุณ เขาโกหก ยังไงวะ มันแปลแปลกๆงงอะ ต้องมีคนโกหกคนหนึ่งใช่ไหม ถ้าไอคนแรกเป็นคนโกหก ก็คือเราไม่ได้ถูกเลี้ยง ถ้าคนแรกเป็นคนโกหกใช่ไหมคนที่สองต้องพูดความจริง มันก็เป็นไปไม่ได้เว้ย เพราะว่าถ้าคนแรกโกหกใช่ไหม เฮ้ย คนแรกโกหก คุณถูกรับมาเลี้ยง แสดงว่าเราไม่ได้เป็นคนถูกรับมาเลี้ยง งงว่ะ ตอบบีไว้กัน เออะ ทำไมวะ งง ผมซุ่มเนี่ย งงอยู่เลย คุณเคยเห็นความงามที่เหมือนกันหรือไม่ คุณมันทำได้ดีเลยนะ ตัวเลือกสุ่มอาจไม่ได้ผลเสมอไป อะไรของมันวะ ไม่อกี้ตอบสุ่มมั่วมากเลย คุณให้คะแนนเราไหมให้หนึ่ง หมั่นไส้ อ้าว และอ่านคนนี้ต้องขอขอบคุณ อ่านข้อความต่อไปนี้อย่างระมัดระวัง มันอาจเป็นประโยชน์ในภายหลัง เดินสายเลย ไปให้คะแนนเพิ่มได้ไหม อ้าว การเล่นบทพิเศษเพื่อฝึกสมองไม่เอามาได้ เอาไว้ก่อนบทพิเศษเลย เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน สงสาร สงสาร ทำไมเอพูดถูก ผมงงมาก หน้าตา อ๋อ แค่หน้าตานะ เลยให้คะแนนใหม่ อ้าว ไม่มีแฮะ นี่ป่ะด่านนี้ อ่ะ ให้เสียกัน มันดีกันมันดี เพราะมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นไง ให้หนึ่งมันจะใจร้ายเกินไปหน่อย และด่านพิเศษนี่คือนี้นี่ โอ้โห นี่คือภาพยนตร์เรื่องอะไร พอเลย ถ้าอันเนี้ยผมไม่รู้อะ ไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้ ไม่เคยดูหนังอ่ะ ตอบผิด ไม่เป็นไร ไม่เอา ไม่เล่น เล่นไม่เป็น โอ้โห หาเงาง่ายเกิน ดูจากทรงผมนะ เราดูจากผมได้เลย ผมมันไม่ตรงสักอันเลยว่ะ สาม คนแรกอะไม่ใช่ มันง่ายมาก คนสองไม่ใช่ เหลือคนสามกับคนสี่ คนสี่ครับ แน่ คนนี้มันแบบ เด็กๆควรมีความสุขเสมอ เหมือนเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ความซับซ้อนเป็นชุดของความเรียบง่ายที่ซับซ้อน อะไรของมันวะ ไม่เป็นไรขอบคุณ ไม่รับอะ พยานของเขาคือใคร นี่ไหม แล้วผมจะตอบไง อ๋อ มีดูให้ก่อน 17586 7586 อ้าว 170586 170586 รู้เลยทั้งเนี้ยคนเนี้ยคือคนเนี้ยพยานคนนี้แน่นอนครับ 200387 200387 เป็นธรรมดาครับ เพราะว่าคนมัน ชอบเอาวันเกิดแฟนมาตั้งเนาะ หรือไม่เอาวันเกิดตัวเองเนี่ย ว้าว โรแมนติกมาก ช่างเป็นความรักที่สวยงาม บางทีก็อาจจะแก้ปัญหาว่าแบบ ลืมวันเกิดแฟน ช่วยสร้างความตระหนักถึงอันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้น ก็เนี่ย ปิ้ว อะไรวะ อ๋อ คือ ก็คือเราควรทำยังไง ทำป้ายไปเลย ตั้งโลกขึ้นมา ขอโทษที ฉันลืมเอาลูกบอลมา นี่ไหม นี่รูปโลก เอออ๋อ ลงมาเฉยโอเค เอาไปให้หนุ่ม โคมไฟผสมน้ำเจอกับต้นไม้ ฉันจะเป็นคนแรกที่ไปเมื่อมีการตั้งอาณานิคมบนดาวอังคารคุณควรเริ่มสร้างโลกดาวอังคาร ไม่เอาไม่รู้เรื่องอะไรเลย ใครเป็นคนโง่ อันนี้เป็นคำถามเชิงจิตวิทยานะ ถามว่าใครโง่สุดเหรอ ถ้าถามโง่สุดเนี่ย คนซีคนไม่ใช่ ถ้าสมมติสี่คนนี้แบบไม่รู้จักกันเลยนะ คนที่สามคนไม่ใช่ ก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่ร้ายร้าย ตัด เอ๊ะดู มันตัดต้นไม้ข้างบน หรือตัดข้างล่างวะถ้าตัดข้างบนก็คือตัดเฉยๆแบบไม่มีอะไร หนึ่งน่าจะเป็นแบบ เห็นแต่ไม่สนใจนะ ในที่นี้ผมคิดว่าไม่หนึ่งก็สี่ การที่ไม่ได้สนใจคือแบบคนที่สองเขาไม่ได้สนใจเฉยๆผมว่า น่าจะไม่ระวังตัวมากกว่า คนหนึ่งเนี่ยคือเห็นนะแต่ไม่ทำอะไรคนสี่คือตัดตัวเองลงไปเลย หรือบางทีเขาอยากลงมาเปล่า แต่ก็น่าจะโง่สุดนะ นี่ไง อาจจะเป็นคำถามปลายเปิดก็ได้อาจจะแบบทุกคนชนะ มาริลินมอนโรมาริลิน มอนโรเธอมี IQ 113สูงกว่าอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เสียอีก คือจะบอกว่าผมเก่ง ใครกำลังโกหกถ้าไม่ซ้ำโอเคเหมือนเดิม170ดูรหัสหน่อยครับ ถ้าให้เดานะ เขาเป็นสามีของฉันฉันเป็นภรรยาของเขา ผมคิดว่าจะเป็นข้อ2นะ200 200อะไร387 170586 170586หันซ้ายฮะ ทำดีมากสารวัตร แค่นี้ผมเป็นตำรวจได้เลย โอเคอันสุดท้ายแล้วพอแล้วเราฉลาดเกินไปแล้ว แต่หนูอย่างต่อเนื่อง6ครั้งหนูเท่านั้นได้เลยเนี่ยหนู ปึ๊กปึ๊กปึ๊ก ปึ๊ก แล้วจะไม่คิดมันกระต่าย ไอ้หอย เหลี่ยมใช้ได้แล้วเนี่ย ถ้าไม่ทันสังเกตนี่แย่เลย ยอมรับสิว่าคุณชอบมัน <laughs> พอได้อยู่เนาะ โอเค ไว้แค่นี้แล้วกันสำหรับเกมนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย